ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวพระจังหวัดกาญนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับอ่า อันนี้ไม่ทันหลวงพ่อนะครับสำหรับเหรียญนี้แต่ว่าผมชอบนะครับ สวยดีแล้วก็จะมาแนะนำพระปีซีว่าเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงเราก็มาศึกษาร่วมกันนะเพื่อนๆ อ่าครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าพระปีซีกว่าเนี่ยเขาแกะประมาณไหนนะครับสำหรับช่างในยุคนั้นนะ อันนี้เป็นพระปีสี่ศูนย์พอดีนะครับสำหรับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนี่ย หลักการเบื้องต้นในการพิจารณาเราก็ดูหน้าให้เป็นหน้านั้นของหลวงพ่อที่สร้างปีนั้นนะครับ แต่สำหรับอันนี้น่าจะยังไม่มีของลอกเลียนแบบนะเราก็มาศึกษากันได้เลยนะครับ เพราะเหรียญนี้น่าจะแท้แน่นอนนะครับ จากการดูโดยประมาณนะเดี๋ยวเรามาลองกล้องนะครับเพื่อนๆอ่า อันนี้ผมดูแท้นะครับ เพื่อนๆดู ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะร่วมกันศึกษาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เห็นไหม พระปีซีว่าเนี่ยค่อนข้างตื้นหน่อยนะครับ แต่ว่าที่เราดูแท้นี่ก็เพราะว่าพวกกระแสโลหะพวกเม็ด อะไรพวกนี้แล้วก็พวกตัวอักษรนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตไหมว่า อันเนี้ยจะตื้นเบอร์นะหน้าหลวงพ่อเนี่ยเหมือนไม่ได้แกะเองนะครับ เหมือนไป ลอกพิมพ์มานะตอนที่ผมดูนะครับอ่ะ เห็นไหม ตื้นเบอร์ฟ้าปกตินะครับ เห็นไหมอันนี้คือตื้นเบอร์นะสำหรับหน้าแต่ว่าเพื่อนๆดูเนี่ยคมคมกับเบอร์เนี่ยต่างกันตรงนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวผมส่ององค์หลวงพ่อให้ดูแล้วไปส่องพวกตัวหนังสือ ตัวหนังสือเนี่ยคือคมนะอันนี้คือเบอร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมอันนี้อันนี้จะค่อนข้างเบลอเล็กน้อยเห็นไหม ไม่คมเท่าที่ควรนะเห็นไหม พวกอ่าอันนี้ไม่ ก็ก็ไม่คมเลยก็ไม่ได้นะเอาเป็นว่าความคมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าดูตัวอักษรนะครับเห็นไหมคมมากนะเห็นไหมขึ้นเป็นแท่งเห็นไหมครับวัดสัตหีบเห็นไหม หลวงปู่หลวงพระอุปชาอีเห็นไหมอันนี้คือขึ้นเป็นแท่งนะครับแต่ว่า ด้านหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้างเบลอเล็กน้อยแต่เป็นพระแท้นะครับเห็นไหมอันนี้ขึ้นเป็นแท่งเห็นไหมครับ อ่าเป็นพระแท้นะอันดับแรกเราก็ดูก่อนว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับอ่า สำหรับองค์นี้แท้นะครับเดี๋ยวผมดูแท้แต่ว่าเพื่อนๆดูเก๊ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เห็นไหมเรามาดูตัวตัดใช่ไหม ตัวตัดนี้ตัดฉีกนะครับ อ่าประมาณนี้สำหรับด้านข้าง เรามาถึงด้านหลังนะเห็นไหมอันนี้จะแกะคมเลยเห็นไหมครับ อ่าถ้าหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นหลังเนี่ยเอาเขาน่าจะแกะเองละเนี่ยมีความคมชัดเห็นไหม อ่าอันนี้ก็เป็นหลักพิจารณาหนึ่งหลักการนะครับ เห็นไหมครับจะคมชัดกว่าด้านหน้า นะคมเลย เห็นไหมครับรายละเอียดค่อนข้างเก็บค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหมตัวอักษรก็เป็นแท่งนะครับ สองห้าสี่ศูนย์นะครับ ก็วันนี้ก็กี่ปีแล้วเพื่อนๆสี่ศูนย์ หกสาม ยี่สิบสามปีนะครับอ่ายี่สิบสามปีนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ใส่ ซองไว้นะเลยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับตัวอักษรเนี่ยจะเป็นแท่งคมชัดลึกนะครับแล้วก็ดูพวกเนี่ยอันเนี้ยเป็นเห็นไหมขึ้นเป็นสันนะ พวกขอบคางเนี่ย พวกขอบคางเห็นไหมขึ้นเป็นสันอันนี้ก็เป็นหลักการพิจารณาได้นะเห็นไหม เห็นไหมครับขึ้นจะขึ้นเป็นสันคมๆเลย ไม่ล้มอืม เห็นไหมอันนี้ก็คมนะ เห็นไหมครับ หูเจาะปิ้นเล็กน้อยอ่า คุณสมบัติของพระแท้นะฮะ เห็นไหม รอยตัดเห็นไหมตัดฉีกเป็นผิวมาละ อ่าอย่างที่เขาบอกกันว่าฉีกผิวมาละผิวมาละ อ่าประมาณนี้นะครับผิวมาละ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปีสี่ศูนย์ อันนี้เขาสร้างครบเลยเนี่ยครบที่ระลึกสร้างเจดีย์ร้อยปี ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่อันนี้แท้นะ อันนี้พระแท้นะอ่า ลงกล้องแล้วก็สวยงามนะครับเห็นไหมผิว ประหลอดประหลอดเลยม่วงๆผิวไฟม่วงๆนะอันนี้ อ่าพวกเม็ดกลมๆเห็นไหมครับขึ้นเป็นเม็ดพวก อันนี้ก็ขึ้นเป็นสันเห็นไหมครับ อันนี้แท้เห็นไหมกระหนกข้างๆหูเหรียญเห็นไหมครับ หูเหรียญเจาะเล็กเห็นไหม อ่าอันนี้พระแท้ครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อ่าถ้าผมมีคลิปดีๆมาแนะนำผมก็จะรีบมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมมา จนจบนะผิดพลาดประการใดขออภัยไม่มีเจตนานะครับ ผมก็ดูเท่าที่ผมมีความรู้นะผมก็มีความรู้ไม่มากนะครับแต่ก็อยากเอามาแบ่งปันนะครับ เพื่อว่าจะได้ มีคนหันมาเล่นพระกันมากขึ้นนะครับทำให้ ทำให้หลวงพ่ออย่างเช่นหลวงพ่อทองสุขอย่างเงี้ย มีคน มาบูชามากขึ้นนะครับเพราะหลวงพ่อท่านเก่งนะสำหรับหลวงพ่อทองสุขครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ